อากาศค่อยคำยำแรงพี่น้องเไยลมห้วยห้วยเนาะเออเห็นน้องสองคนเพิ่นกำลังเบรกอีหยังเงนาะมานี่พี่น้องเไยเออทรงสิปเป็นแต่นักเทนอเนาะโอ้ยนักบอหนักบอโอ้ยสบายดีสบายดีก่อนอันทอถามกันนิดนึงนายวอเออเบรกพื้นมาแต่ใสนี่มาแต่สวนอยู่ในพวกเพื่อนอยู่ใส่ไก่บอ โอ้มองตุ๋มฮันอ่าอดีเดินบ้านยังอันนี้แหละบ้านหัวลาบ้านหัวลาลโอ้ยเนาะอันเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มีถุงยังซีบอยู่อันเดี๋ยวไอจะเอาให้เนาะปุปงลงก่อนได้บ่เออเดี๋ยวไอจะเอาถุงยังซีบให้เอ่อโอ้ยกี่รอเลยว้าเบิงบ้งเบิงบ้งเบิง้งเบิ้งฮันอันนี้เอาเอาพืนเมื่อเห็ดยังนอกเมื่อหนึ่งเข้าเมื่อหนึ่งเข้า โอ้ยพี่น,อน้องไงเนาะจุดสายของน้องคนจุดข,ขาดได้เป็นโทษทนะวะเนี้เออเนาะนักบ่นี่บองกันเด้อโอ้ยพี่น,อน้องไงเนาะไปเตมะให้ไปแต่เ้าคนบ่นเนาะเตะเสาครับอ๋อเบิ้ดมือเลยคำเลยจังมาโ,โอ้พี่น้องไงเนาะอันพูดแจ็คเราเบายุบบอนี่อันข่อยเื้อบาวจันเด้อ แจ็คแต่ไอ้วินลี่จักแต่ไอ้วินลี่โอ้ยพี่น้องไงเนาะเออขอโทษด้วยน้องซื้ออยังซื้อปานซื้อปานซื้อปานอันอันโอ้ยยินโอ้ยยินเสียซื้อปานโดยซื้อปานนันผู้เั่นดิซื้อตั้มสิ้ตั้มน้องน้องตั้มเนาะน้องตั้มเนาะ อยู่ครอบครัวเดียวกันบ่เอ้ยไผ่น้องอ๋โดยๆอ้าเอ้าพี่น้องเอ้มั้พ่อน้องเพิ่นแบบว่าเอเนาะย่างตามทางเนาะเบรกอันนี้มาอยู่ทางบจันมีุงังซีของอ้ายแจ็คเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะให้แจ็คเพิ่นฝากมาแจกจ่ายให้อ่าชาวบ้านเนาะอ่าที่ผ่านตามถนนหนทาง ขอโทษหลายๆขันเวลาด้วยนึงเนาะหดกับลายสัมบัตินี้พี่น้องไเนาะเดี๋ยวทีมงานเขาทั้งอาจารย์เพิ่นเห็นไพี่น้องไงแป๊บหนึ่งเด้อทาวไป่มน้ำเพิ่นนเด้่าวท้าตาบอดาอยู่เพื่อนเจ้านะตระหดสองขาเลยคุณจะมาได้อ๋อเจ้าชนเจ้ากัเรียบเพิ่นบ่ตอนนี้ มีเป็นแบบคนไทยห้องแต่เล็กหน่อยเออแต่เล็กหน่อยจุ้งไปซื้ออ๋อยิ่งได้ดับพี่น้องในบ้านนี้เอาเอาเดี๋ยวมื้อนี้ทางบ่าวจันทร์สิเอาถุงยางซีมาใหากาา้กันเด้อเนี่ยพายัาว่าพายังมื้อน,งอน,นึงเข้าได้หน่เนาะอยู่มื้อนึงเข้าเลยลูกจะคนเลยเจ้าห้าได้ลูกนะเข้าอุ่ยู่ยังไงว่าลูกค่อยทางอยูอ่โอ้ยพีๆๆ่น้องเ้ยนาะผู้ได้ลูกเดียบ่วบ่บ๊ซุ่มกระยาเออพู่นี่ได้ลูกจะคนพู่นี่ขวัญ <c oughs> ยังมุมพาแต่ก็ถือพาอุ้ย chắc đường ăn xong khỏi xăm, nó <cười> <cười> à, khỏi hốc đường thong à, nó cháu đục cho con có con mình, con ôi lột oh, cả lái xong cái nó ui อะเอามาเอาอือเน่ยอึบนี่ว้าวโค้งเงินตะไลได้โค้งนี่เนาะเอ่อห่วย<า>ห่วยนอนเน,<า>นอะ มองนีเคยรถต่ำคนตานะอยู่นี่นะโดยเหยียบเหยียบหัวเลยมองเหนีรถตู้คอนเทนเนอร์เหยียบรถจักรเหยียบตำรวจบอลบานแกงแปะนี่เด้จราจรมันเป็นเด่นเหยียบตอนกลางคืนประมาณหกโมงเจ็ดโมงนี่เลยมันบอกเด็กชี้ขาดอากางเลยมุนมาเลยหัวอ่าโถมีรองรอยอยู่พี่น้องเลยเนาะแตถ้าก็ไม่ไม่รู้แล้วดิถ้ากได้และสองสามเดือน เออแกโมย่านบอสัยอยู่เฮือนไก่เนี่เข้ามาได้ออกไปทาเลี้ยงหลุดอยู่เฮือนมีเดบคัวมาเบิร<อ>์นเขาเจ้ามาเบิรงนเขาเจา้าว่าโอ้คือวมุนมาเลยบพรเห็นจันจะคนนี่นะหน้าม<อ>ัดระวังเด้อสมเจ้ากันเด้อเนาะยางน้ำถนนทางกัมัดระวังเนาะคำเพราะว่าทางมันโค้งแล้วกัมันอยากไปเปี้ยวเนาะรถกัไว่ายน่เนเลยนี่พี่น้องเไยช่วงนี้รถเวียดตู้คอนเทนเนอร์เขามักลัดกัน ไปแล้วเขาไปเลยเต็มทางเลยเขาไปละมาเกตันแซงกันด้วยเนาะแซงกันถ้าบางทีก็เกือบตับกันเลยเขาแซงกันโอ้ยเด้อระวังเด้อลูกเจ้ากันเนาะให้เพิ่นบ่ให้เพิ่นออกมาเด้อให้เพิ่นอยู่ในเฮือนุ่นเนาะนิดหน่อยระวังเดินลำทางอันตรายเนาะเอ้าอันเมื่อนี้ทางบ่าวจันมีถุงยังซีมีปลาแดกเป็นนัวเกลือข้าวสารเนาะแล้วก็มีปลากระป๋องแลงมี่ยังกินยังมีมี่เลย พอดีแล้วสนิทพี่น้องไงเนาะเอ้าเอาไว้เด้อเออเอาไว้เมื่อกินมแรงเอ้าเนาะซื้อยังก็ซื้อยังบอกสิบปานสิบปานตั้มตั้มเออตั้มตั้มแม่โอ้เนาะตาสลามจบตั้มเนาะอ่เอ้าเอ้ามามาเถอะมาเอาขึ้นแม่บารนี้เฮ็ดีได้มันเป็นโทษจะได้บาทนี้เนาะเออมันขาดเลยเฮ้ยเเฮ้ย โอ้ยผู้หญิงผัวขึ้นห้ยัวมาเอาคนเมื่อก่อนแล้คนเมื่อใส่กับก่อนเลยเออพี่น้องเนาะใส่กัดูปดอยสวๆเนอเนาะผู้หญิงนงเบกผู้หญิงอยู่พี่เพืนสีเฮด well, เบกนักเดพี่น้องไงเนาะป้าโตได้ของกินเมื่อตอนดูกเราพี่น้องไงนี่เนาะอัน เราซี่จุดเมื่อกี้นี่พี่น้องไงนะเนาะมีรถตู้ของเฮนเนอร์เหยียบตำรวจบ้านบาราษัทเนาะอยู่นี่เดีวกะอันนี้มงุงรถละนี่รถจักรกิ้งมะพี่พี่น้องไงเนาะอุย้ยยหญ่เด้อพี่น้องไง,งถูกเทียนยังเต็มอยู่แถวนี้อันตรายเนาะไปพวกเขากับหฮเดรซายเดียดวคว่าเด้วกับเดินก่อนได้พี่น้องเไย <c oughs> เออมันโค้งเลยกับมันโบหินนะเนาะทางเขากับอันตรายอยู่ ก็คัอยังโบไล่ป่านนี้พี่ไอ้เขาเป็นมอบหมายให้ทางบัจจัน์มาแจกจ่กจายกับยังอยสามซีซุดพี่น้องเไยเนาะรอบนี้กะถือว่าขมุกขอบใจหลายๆเนาะทั้งไอ้แจ็คพี่น้องเไงไอ้แจ็ควงสะพายเนาะเป็นเป็นคนเล่าเทานี่แหละพี่น้องเไยแต่ว่าไปอยู่ทางฝั่งต่างประเทศไอ้เพิ่นกะทุกมาก่อนเข้าใจโอ๊ะแบบการที่บ่มีกินเป็นแบบพี่น้อง,ไงเไยเนาะก็เลยมอบให้ทางบัจจันท์ มาแจกใจรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะกะโอ้ยเนาะขอบุญขอบคุณทางไอ้หลายๆขก้อ้ไอจงมีแต่ความสุขเด้อเนาะสุขทั้งกายทั้งใจเนาะไอแจกพี่น้องเไยเนาะอ่ะกะซอยจุนเจ้าข้าจุนกันไปเนาะพี่น้องเนาะมีหน่อยแจกหน่อยมีหลายแจกหลายเนาะนี่แหละรถพี่น้องเไยนี่แต่รถเวียดรถตู้คอนเสิร์นใหญ่เนาะอันตรายหลายพี่น้องเไยเนาะเอาไม่นี่กะพ่อน้องเพิ่น แบกพื้นเนาะพื้นไกด์หาบเพื่อเลี่ยงซีบนะซัสะน,น,น้องเพื้นแนะน้ว่าให้เข้าไปเยี่ยมประตูตาบอดเพื้นมีประตูเพิ่นตาบอดจูงเอาข้าอเสนเนาะพี่น้องเไยเนาะเออ์จักรยเสียจังไงเนาะไปไปเบิ่งไปส้มกันทั้งหน้าอีกสิพบอสิพ่ออย่างเนยไปพี่น้องเไยเดินทางต่อกลับบ้านเฮาบวาน,นี้นเนาะเฮ้ยผมเสียงมาอะไรทั้งนั้น นอนาะไพี่แองเลยเนาะตัดภาพมาทางพี่เป็นบรรยากาศยามเร่งๆรงพี่น้องเลยนาาเนรราะก่อนสิกับบบานหิวเข่าเคยหรเข้าววัไวัยสันติน้องเลยกเ็เลย มาซื้อของกินก่อนพี่น้องอันนี้เป็นตลาดเซโปนตลาดแดงเด้อพีนอ่น้องเนาะอ่าตลาดกลางคืนกับว่าแมนเนาะเป็นสิขายของยุคของกินแบบนี้เลยพีนย่น้องเพื่อยุคนาะอ่าก็เลยแวะเบิ่งก่อนซื้อเน้กินก่อนเดินทางนลยพีน่น้องเอาเนาะแต่เป็นลำเวลา,า,วลาหิวเข่าพี่น้องเลยเนาะให้เคยลาเข้าไปเลาะซื้อก่อน มีอย่างน่เด้พี่งงน้องเไยเนาะบรรยากาศหนาวๆเย็นๆพี่งงน้องเไยเนาะตอนค่ำๆแหลรทางพุ่นสิเป็นเออ่ทางเวียดนามพี่งงน้องเไยเนาะตรงไปพุ่นสิเป็นทางไปเวียดลงไปพุ่นสิเป็นทางเมื่อบ้านเฮาพี่น้องไงค่ำเด้ดอเนาะ <c oughs> มืดลงมืดลงพี่น้อง,งเอลยหลุดลางอันนี้คือตัวเมืองเซปโปนพี่น,ออน้องเด้อเนาะเมืองเก่าตัวเมืองใหญ่เนาะตัวเมืองใหญ่เมืองเซปโปนได้แหละพี่น้องเลยตลาดแนนั่นตลาดเศร้าอันนี้เป็นคิวรถคิวรถเนาะคิวรถมีเนาะมาซือ้อ ปี่ซื้อคิวรอรถเนาะกับเซโนโกับเซโปนกับเซโนเนะาะลงเวียงเองียงก็ขึ้นรถอยู่นี่รถโดยสารเนาะใต้เหนืออยู่นี่บดพีงงนะ่น้องเยเนาะนี่เวียงจันเซโปนสถานที่ขายปี่รถโดยสารประจำทางเนาะขนส่ง <c oughs> ประจำเซโปนอฮะรอเบิง่ง ทางเคยลาเขาสิได้ยังมากินมือนี้ติดตามมึงเนาะเอา้าสบายดีเนาะสบายดีได้ยังได้ยังโอ้ยมเาเสียวพัดลวกมากินน้ำมันจะเปื่อนโดดโอ้ยโบ <laughs> ได้เลยตัวนั้นเอาตัวแห่งๆก,ไกไ็ได้แล้วขอส้มไม่ม้ด้ข้อส้มอะไรกะ มีของแหงเิ้งกับใส่กอกเลยก็อันนี้กินได้เยอะเนาะเป็นเหรอเิ่นหิวข้าวแหงเนาะเจ้าโอ้ไว้มื้อนี้ลืมว่ากินข้าวเสีอเดียวเออกินข้าวพี่น้องเอ้ยพาเพิ่นกินข้าวกันแต่แต่ช่วงเช้าพี่น้องเอ้ยลืมพี่น้องเนาะจะว่าไม่หิวทานเปนข้าวรมบัดนียแล่นกับเบียกับงานเนาะลืมลืมกินข้าวอันนี้เป็นอันเบรกหน้าวัวยังเบรกหน้าตรีนบั็น ท่าวันเท่าวันเนาะที่ว่ามันบมสุขามนะเราเบรกเอาพี่น้องไงเออกินมั่วเนาะตอนนี้ยิงอยู่เซปอลอยู่เด้อพี่น้องเไยเนาะกับร่างสี่ห่วยห่วยหวดห่วนคืนยังออยหัวพี่น้องเไยเนาะกลับคืนสู่บ้านก่อนบัแบบเบิด์ตไปลาเวลาอยู่พี่กับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะเบิดทั้งเงินเบิดทั้งเวลาพี่น้องเไยเบิดทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมื้อนี้เนาะด้วยรอบหน้ารอบในเพิ่นเดือนมิถุาใหม่เนาะอ้าเอาเคยล่ะเพิ่นมาเทรมานพี่น้องเไย เมื่อยันเมียบบจืชีอยู่แล้วนี่เนาะพากเพลินกินเข่าเมื่อเทือเออไข่แลาบบ้านไข่ลาบบ้านนี่โอ้ยเคยล่าให้หิวเข่าพี่น้องเลยเอาเนาะต่อจากคลิปที่พวกเราพบพ่อน้องเพลินอยู่ทิมทางเนาะที่นี่เขากะพากันเวก่อนเดี๋ยวกะกินเข่ากินน้ำน้ำรดแล้วแหละพี่น้องเลยบัดที่นี่เนาะเออก่อนที่ลับบ้านพี่น้องเลยขับแล้วพี่น้องเลยเนาะไตพื้นไตไผ่แล้วบัดที่นี่ลงไปลลางมือกนลางมือเลย เนาะมากินข้าวด้บบิทนี่กินนำ้ำเมื่อนำ้ำแรบบาทนี่พี่น้องเลยอกกะ่ะทักทายสบายดีตอนค่ำๆพอดีพี่น้องเลยเนาะก่ายังอยู่พี่อยู่พี่น้องเลยเนาะก่าตอนนี้ฮอดตลาดอ่าเซโปนตลาดกลางคืนเนาะอ่ามืดหูมืด,มดตาเนี่ยเด้อคลิปนี้พี่น้องเลยกาสิพาพี่พ่พน้องขับรถกลับบา้านพี่น้องเลยเนาะอ่าเวลาเขา อ่าบ่าวบุญโม้เลครับเออพี่น้องเลยบ่าวบุญสารวัตรเพิ่์นอ่าขออยู่ต่อว่าวสันพี่น้องเลยเนาะกะบ่เป็นยังให้เพิ่นเมื่อกับทีมงานเนาะทางไหนเนาะเอเด้อซึบซึบพี่น้องเลยซึบซึบเฮ๊ยวิดีโอวิดีโอเนาะมองสายโอ๊ย ยังไงคนละอีกอาทิตย์หนึ่งเจอกันเนาะทำแน่อีกัล้วทำลงวยวยกดไปลำเวลาเอาเอาก่อนเราได้เจ้าเด้อหิวข่าวคือบึงคือสงทีหิวแห้งเลยคอยบึงนี่สาวพันสิบเด้อสาวเด้อแต่ก็สิบพันนีโอ้เราตัอิด้วหัดโล่จไปท่วก็ไปยังหนุกเฮียเราเราคิดว่า สิพันเขาอยากหมากแพงพี่นางงัยเนาะนี่แหละแล้วบนถนนสุนทางก่อนคำแล้วพี่นางงัยเนาะตะเวนบิดของก้าแะไรพี่นางงัยความมืดมิดกำลังฉีเข่ามาบัดนที่นี่อ,อ้าโทษลดล่างกับมือมั่วเนี่ยพี่นางงัยเนาะบริลลล่างเลยนีแหละหอดบานหอดซองมืออื่นมาพนี่แหละจังสิออกมา อาล่างรถเพียงไหนยิวข้ามื้นนอยู่ี้กะยังบอท่นเบิดซ่ําพี่น้องเยเนาะอ่างยงีของอ้ายแจ็คเฮากยังอยู่2,3,4,4,4สุดพี่น้องเยอ่ารอบหน้ารอบในพลสิขึ้นมาจกายเติมอีกเนาะพี่น้องเนาะ คุณบ้านเฮาพี่น้องไง,ไงมืดเลยเสรนทางเล็กเก้าพี่น้องไงเนาะมีเส้นเดียวตรงลิงขอให้บุบปะเสรษฐนี่หอดเฮื่อนทักเนาะไอ้พี่น้องไงลำลาแล้วสาหรับคลิปนี้เนาะบอกกันไหมโอกาสหน้า ณขอบคุณท,ที่ติดตามเนาะผลงานและกดไลค์กดแชร์ให้พวกเฮาตลอดมาเ <Wow. S 1> นาะาอขอบคุณี่นงนที่มานําคาไปนําแข็งเนาะอ่าตลอด6-7มือ้อเนาะที่เฮาอยู่ยนี่เียเลยถ้าบ่มี FC ถ้าบ่มีผู้ใหญดีติดตามรับชมก็บ่มีกําลังใจเนะาะพี่น้องเนาะทางเพิ่นเคยลาเฮากะเป็นน้องใหม่ พี่ทงเลยเนาะผู้บักขับโอเวนผูกดูแลเนาะผูกคุ้มปิดหูปิดตาไว้สั่งช้าจากไปชิบังไปบาทนี่พี่องเลยโอ้ยเนาะเอ๋อเดี๋ยวจะให้เพิ่นเมื่อในน้ำตัวเป็นน้ำการอีกเนาะเพิ่นเป็นไฟเป็นผึ่งมอเตอร์ไซคเมื่อในน้ำตัวอีกเด้อบอกประวัติของเบาผึ่งให้พี่น้องพังน้ำกันอีกเนาะอ่า เลาวครับส้มกันต่ออยู่บ้านนอกบ้านนี้เนาะไปเอาสบายดีเนาะสบายดีทางเคยพึ่งเคยดีเนาะเคยละเนาะโอ้ยไปพี่น้องนาเลยเลิกคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าสบายดีพี่น้องเลยไปไปเนาะขับรถขับล่างก่อนโอ้ยตั้งกะลมเข่าเมื่อมงทางบาดนี่พี่น้องเลยเนาะอยู่เข่าแห้งกินกินกินก่อนรโดนใจน่ะ เก็ดหัวหน่อยพูดแล้วหอดกะมันหาโอ่นับประมาณเอ่อสี่ทุ่มพูดและพี่น้องเลยสีทุ่มไปเนาะเดินทางนำกันพี่น้อง